นี่ขูดมะพร้าว ขูดมะพร้าวอย่างนี้นะครับ เห็นในเห็นได้ไหม
กอโดงถ้ายายพูดภาษายายนะกอโดง
ขูดมะพร้าวนี่แปลว่าอะไรนะ
กอโดง
กอดง
กอโดงวิกซ้อมวิกนม
กอดง เอาไปทำขนม
จ้า
ขนมอะไร
นมวรพรม
ขนมระพร้อมนะ <laughs> วันละพร้อมวันนี้พร้อมไหม พอวันละพร้อมวันนี้พร้อมหรือไม่พร้อม <laughs> ขูดมะพร้าวอย่างนี้นะครับ วันนี้พร้อมนะครับวันนี้วันละพร้อมนะ สำเนียงชัดเจนนะต้องออกให้ชัดเจนนะครับ เป็นชนเผ่า
ชนเผ่าเขมร
เขมรนะในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
จ้า
วันละพร้อมนะวันนี้ก็พร้อมเมื่อวานก็พร้อมพร้อมทุกวันนะวันละพร้อม <laughs> เขาบอกเขากินมาละอันแล้วก็จะผอมใช่ไหม <laughs> กินแล้วผอมมันละผอม แล้วนี่คนที่จะผอมเนี่ยคนนี้เลยนี่คนที่ย่างนี่
ย่างแล้วจะผอมแล้วต้องร้อน
คนย่างนี่ผอมหรือเปล่าผอมใช่ไหม
นี่เด้อ
ตอนมายังไม่ดำขนาดนี้
อยู่
มันมีอยู่สองสามภาษาเด้อ
เลย
ตอนมายังไม่ดำขนาดนี้
ขนมนี่
พอมาอยู่นี่แค่4 วันเองดำ
ตอนนี้มาอยู่ที่นี่4 วัน
นี่ห้า
ย่างวันละผอมนี่ดำเลยใช่ไหม
ดำเลย แต่ก่อนผมขาวมากเลยผมอ่ะ
แต่ก่อนขาวมากเลยผมขาวใช่ไหม
ครับผมขาว
แล้วตอนนี้ผมขาวนี่เฮ้ยตอนนี้ก็มีแซมแซมดำนะไม่ขาวมาก
ผมขาว แซมดำไม่ขาวมาก
ผมขาวนะครับผมขาว
ย่างขนมตดหมาเด้อภาษาอีสานนี่ภาษาไทยเรียกกระพังโหม
อ๋อ ภาษาลาวอีสานเรียกขนมตดหมาแต่ทางเขมร
ครับ ภาษาไทย เรียก ขนมกระพังโหม
กระพังโหมภาษาไทย
ครับภาษาเขมรเรียกวนพอม
ภาษาเขมรเรียกวันละพร้อม
วนพอม
วันละพร้อมวันละพร้อมไม่รู้จะผอมไม่ผอมนะครับนี่ น่าจะผอมอยู่หน้าเตาไฟหน้าเตาย่างเงี้ยน่าจะผอมเนาะ นี่
อันตอนนี้เลย
นี่มาขายอยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับนี่มีคน
ซอยแล้วเที่ยวหัน
ซื้อเยอะมากเลยเพราะว่าอร่อย ย่างร้อนๆนี่นะครับอร่อยมากเลยนะ วันละผอมไม่รู้จะวันละผอมหรือไม่ผอมนี่ชัดๆนะครับ ย่างเตานี้ก่อนนะเตาร้อนๆก่อน
มายุ่งเต้
พอย่างเตาร้อนๆได้ที่แล้วนี่ก็มานี่เลย มาย่าง
สดๆครับใหม่ทุกวันครับใหม่ทุกวันเลย
เตาเหมือนเตาอุ่น ใหม่ทุกวัน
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 ไม่มีตัวเก่า
ไม่มีตัวเก่าเพราะตัวเก่าเรากินหมดแล้ว
ตัวเก่ากินหมดแล้วไม่มีเหลือ
<laughs> นี่แล้วก็มีน้องๆมาช่วยขาย
เมื่อคืนนี้ใครไม่สั่งไม่ได้กินนะเมื่อคืนนี้ใครไม่สั่งไม่ได้กิน
ไม่เอาเนาะใช่ไหม
เมื่อคืนนี้
คนซื้อเยอะมากเลย
ไม่ได้กินซื้อเยอะ
มาขายทุกปีนะครับมีแค่ปีละครั้งปีละหนที่มาขายที่นี่ นี่คือขนมวรพรมภาษาเขมรนะฮะภาษาไทย เชื้อสายเผ่าเขาเรียกเผ่าเขมรนะวรพรมวรพรมแปลว่า ขนม ตดหมาภาษาลาว ภาษาไทยเรียกอะไรไหม
ภาษาไทยกระพังโหมครับขนมกระพังโหม
กระพังโหม
กระพังโหมภาษาไทยครับ
กระพังโหมนะครับ มาอยู่นี่คุณพ่อบอกว่าแต่ก่อนผมขาวเดี๋ยวนี้ก็ยังมีแซมแซมดำมานิดนึงนะ <laughs> มันแซมแซมดำนิดนึงพอมาย่างเนี่ยฮะ มาย่างขนมมะละพอมเนี่ย นะครับ ก็ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะ มาอุดหนุนก็ได้ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษนะครับ ฝ่ายทำก็ทำนี่ ฝ่ายทำ แล้วก็ฝ่ายย่างก็ย่างนะครับ ย่างเสร็จก็ฝ่ายขายก็ขาย มีฝ่ายขาย ชุมชนช่วยกันนะครับ รายได้ให้กับชุมชนเนาะ อันนี้มาอุดหนุนก็ได้นะครับ อยู่ที่บ้านชุมชนของเผ่าเขมรนะครับ อยู่นี่นะ เป็นครับ